ค่ะทางครม.นะคะเปิดไฟเขียวแล้วค่ะแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2รอบโดยสมัครใจค่ะเริ่มวันที่1มกราคม 2567 ค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกันนะฉบับที่พศซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชกฤษฎีกาการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นลักษณะเดียวกันปีพศ 2535 ค่ะและที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยเพิ่มเติมบทนิยามคำว่าเงินเดือนและปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการโดยสามารถแบ่งจ่ายเป็น2รอบนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้แก่ข้าราชการนะคะรวมทั้งเป็นการเพิ่มอัตราเงินหมุนเวียนซึ่งจะช่วยเศรษฐกิจของประเทศอีกทั้งเพื่อให้การเบิกจ่ายเงินเดือนของข้าราชการมีความคล่องตัวรวดเร็วและสอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบันค่ะทั้งนี้เป็นการปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือนของข้าราชการโดยสามารถแบ่งจ่ายเป็น2รอบนะคะตั้งแต่วันที่1มกราคม 2567 เป็นต้นไปโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นข้าราชการและลูกจ้างประจำที่อยู่ในระบบจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำของกรมบัญชีกลางจำนวน 230 หน่วยงานข้าราชการพลเรือนสามัญข้าราชการในพระองค์ข้าราชการรัฐสภาข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่รวมถึงข้าราชการบำนาญค่ะข้าราชการการเมือง ข้าราชการฝ่ายศาลตุลาการยุติธรรมค่ะข้าราชการฝ่ายอัยการข้าราชการฝ่ายศาลปกครององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญข้าราชการกรุงเทพมหานครและบุคลากรกรุงเทพมหานครและข้าราชการส่วนท้องถิ่นมีวิธีการตามความสมัครใจนะคะโดยข้าราชการหรือลูกจ้างประจำค่ะก็สามารถเลือกการรับเงินเดือนหรือว่าค่าจ้างประจำเป็นแบบรายเดือนนะคะเดือนละ1รอบหรือว่าแบบจ่ายรายเดือนเดือนละ2รอบได้นะคะด้วยวิธีการยื่นแบบต่อส่วนราชการค่ะกรณีเป็นข้าราชการเนี่ยสามารถยื่นแบบได้นะคะตั้งแต่วันที่1ถึง15ธันวาคม 2566 และจะมีผลในเดือนมกราคม 2567 ค่ะและในส่วนของลูกจ้างประจำค่ะสามารถยื่นแบบได้นะคะตั้งแต่วันที่1ถึง15กุมภาพันธ์ 2567 และจะมีผลนะคะในเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ